แล้วพอน้ำลำห้วยหนุนขึ้นมาแล้วมันก็คือจะเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยครับ น้ำเข้ามาหาเราอือฮึ คุณมะหมี่บอกว่าไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับผมคุณมะหมี่ครับขอบคุณมากนะครับถ้าวางขนมไว้ให้เดี๋ยวผมจะกลับไปที่บ้านนะครับ อยากเรียนรู้ไปกับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมเพราะว่า เราก็มือใหม่เนาะไม่กี่เดือนเองครับผมมือใหม่มาก็เพิ่งมา หัดทำไม่กี่เดือนอะไรเงี้ยฮะ ไปซะ <laughs> ไปถ้าไปแวนแหมว่า <laughs> หาสาวๆ <laughs> ว่าไป <laughs> โหแย่กันเล่นนะสนุกมากน่าดูเลย <laughs> โอ้ยหม่อนป่าไม่ได้พูดนี่หม่อนตีนไก่เนาะคล้ายๆกับหม่อนตีนไก่เลยคือบอกหม่อนป่าใบก็สวยๆยอดก็งามงามโหไป ไปเลยนะไปคือแบบไปผัดน้ำมันหอยเนาะ ที่ USA ที่คุณเมย์ครับที่ USA คุณ USA ที่ต่างประเทศคือน่าจะ มีมันเบอรี่ใช่ไหมครับมันเบอรี่เนาะมันเบอรี่ก็น่าจะมีขายตามห้างสรรพสินค้าหรือเปล่าครับเพราะว่ามันเบอรี่คือแปรรูปได้เยอะเนาะ ทำเป็นแยมบ้างทำเป็นอะไรนู่นนี่นั่นบ้างอะไรกินเป็นอาหารอะไรเงี้ย ใช่ป่ะครับมีไม่น่าจะมีเนาะแต่ว่าคือยังไม่เคยเห็นหม่อนที่แบบมาจากต่างประเทศนะครับ น่าจะเป็นหม่อนม่วงเนาะหม่อนม่วงคือแบบลูกโตหม่อนสีสุกและสีม่วงเขาเรียกว่าหม่อนม่วงลูกโตเท่ากับหัวเวโป้งเขาเรียกว่า ม่วงเอด้าเอด้าก็น่าจะมาจากรัฐมิชิแกน เอด้าหรือเปล่าครับประมาณนี้เนาะ น่าใช่ไหมครับ โอ้โหมี นอนสบายนะเจ้าไทเกอร์ เนี่ยครับตอนนี้ก็ถึงแล้วเนาะถึงตรงที่ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วหมายถึงว่าคือใกล้จะเสร็จแล้วคือแบบที่สวนเรานะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ขนดินใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่เอ่ยช่วงเวลาได้แล้วนะครับเวลาได้แล้วเนาะ คุณเมย์บอกว่าคือแบบ คุณเมย์ว่าใช่แล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะเนาะประมาณนี้ครับ พาคุณผู้ชมออกมาคือเช้าๆน้ำยังไม่ไหลแสดงว่าเพิ่งโซลาร์เซลล์ยังไม่ทำงาน โซลาร์เซลล์ยังไม่ทำงานเนาะก็คือแบบ เมื่อวานจัดดอกไม้ไปบริเวณตรงลานตรงเนี้ยตรงที่เข็นดินออกไปเดี๋ยวต้องจัดสวนยังไม่เสร็จเลยครับเมื่อวาน บริเวณนี้ยังเป็นที่ต้องการเตรียมจัดสวนอยู่ก็มี เดิมทีก็มีต้นแคเนาะต้นแคแบบ ต้นแคเราตัดยอด แล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่พอแตกขึ้นมาใหม่คือแบบแตกขึ้นมา4กิ่งอะไรเงี้ยเลี้ยงมาเป็นปีก็คือแบบต้นโตขนาดนี้ก็เลยแบบ เออเราจะทำไม้ที่สูงคือทำไงคือไม่ต้องตัดทิ้งคือแบบให้เขาเป็นกระถางต้นไม้อยู่บนที่สูงก็เลยต้อง เอาเฟื่องฟางมาใส่ซะเลย <laughs> นะครับ เอาเฟื่องฟางมาใส่ซะเลย คุณเมย์บอกว่าคือ แต่เราไม่ค่อยได้ไม่ได้กินเพราะ เพราะเราทำไม่เป็น <laughs> โอ้ดีเองเนาะ เพราะเราทำไม่เป็นเนาะ โอเคเดี๋ยวมาจบไฮไลท์ที่ตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าคือโซลาร์เซลล์จะไม่ทำงานเลยจริงๆแล้วแดดตั้งแต่เช้านะ สังเกตจากอะไรแดดตั้งแต่เช้าคือแบบโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เราอยู่ข้างล่าง ไม่ได้ off เบรกเกอร์นะแต่ว่ายังไม่ทำงาน นะครับเดี๋ยวรอเช็คอาการดูเนาะว่าเขาเป็นยังไงไม่ทำงานอะไรเงี้ย นะครับผมก็ขอบคุณเดี๋ยวมาขอบคุณที่นี่นะขอบคุณเพื่อนๆที่นี่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับมาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาต เกินเวลาแล้วขออนุญาตลงเบจากเวทีนะครับเพื่อคืนเวลาให้กับเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับผม ขอบคุณแม่ครูสูงวัยใจเกษตรแล้วก็แม่ครู บ้านหลังที่สองของแม่ครูด้วยนะครับแล้วก็คุณเมย์นะครับผมแล้วก็คุณมะหมี่นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณที่มาให้กำลังใจในเช้าวันนี้นะครับ จากช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับผมก็ พาเพื่อนๆมาชม กิจกรรมในสวนภายในสวนทุกๆเช้านะครับทุกเช้าเลย แต่ละเช้าก็ไม่เหมือนกันก็คือไม่รู้จะไปไหนบ้างอะไรประมาณนี้คือเดินรอบสวนอะไรเงี้ยเนาะ เข้าสวนบ้างไปทุ่งนาบ้างอะไรช่วงนี้ก็คือต้องเตรียมดินต้องเตรียมคือขุดดินนะขุดดินเพื่อที่จะอย่างที่บอกว่าคือพยายามขุดดินขุดมูลดินเพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่ตรงที่ดินกองอยู่แล้วก็ใช้พื้นที่ตากข้าวนะครับผมนะฮะ ก็ทำสวนก็ทำนาด้วยนะครับทำนาเสร็จแล้วก็ ต้องบริหารจัดการของตัวเองด้วยนะครับขอบคุณคุณเมย์ด้วยนะครับผมขอบคุณคุณเมย์จริงๆในวันนี้นะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยในห้องนะครับผมก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่สำหรับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำในเช้าวันนี้นะครับผมขอบคุณจากใจจริงนะครับแล้วพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมนะสวัสดีนะครับทุกท่านครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะ